สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนนี่ดิตอนนี้ก็จะซองแต่งอ้อนสาวแลาวจ้าเมื่อนี้ก็คือเอ่อมาเจอไอไอเตียงท้องแล้วเนาะแต่ว่าไอเพื่อนสีพาไปเบิ้งอันนั้นคือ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 แต่งอยากเห็นอ่าปิงไก่เซนปิงไก่ที่มันแย่ๆนะเจอแถวเชนโนนเนี่ยและรักษาซิมฮาน้อยใกล้กันนนั่แหละสบายดีไอ แล้วก็สบายดีไอเมกน้ำที่เพิ่นเป็นตากองใอห้ไอเตียงทองเนาะลืมสื่อแตลอ่ละมีแต่อยากมาเตียงคำ้ำเดี๋ยวรอเบิดกันเนาะทุกคนว่ามันจะเป็นแนวใดบุกเคยเห็นขึ้นกัน <laughs> มันไม่ค้าสิบมองข้างไหนมัอคืนคนี่ <laughs> พิกดไปบ่มีบ่มีจจกบ่กมีักหานบ่มีจกัจกโต ไปให้ทุกคนตอนนี้ก็ไก่หอดแล้วเนาะเดือดรอเบิ้งรักษาารักษาตอนนี้ควอมายของรักษาชิพ่านี่ก็คือจากนี่ไปสวรรค์ขีดนะสาม่หารักอด้วยสามิห่ากิโลันนะจากสวรรค์ขีมาหอดหนึ่งเลยอ่าสามิ่ากิโลเดนไปเลยเออรักษาชิพามันก็เป็นอีกเมืองหนึ่งอันนี้เมืองแขมพค่อนแบบมีปั๊มปตทอมีอย่างอำนวยความสะดวกอยู่ ตล,ตลาดกะมีแต่ว่าวถ้ีบอกตัดีบอกตลาดที่อ้าวนี่บ่ไหมอ๋อไม่ใช่ตลาดนะชินุใชเนาะเหมือนกันทุกคนจะมีมาเนาะปีง่ายเงียบตาปีง่เงียบนลองเยงเบิ้งลองเบิง้งปีงไา ค่ะจีฮองตลาดรักสาม้ตลาดรักสามสิบห้าหาคยมาได้บ่คยมาจะเถอะรดเด้ีดีเห็นกงเี่อยู่เียวคันที่คันใส่ใ่อ๋อดูดุ่นอ๋ดูลายเนาะเห็นอ่ะดูดลายกาลเงแย่กันอยู่นา่ียๆเี๋ด๋ีันที่คัเห็นนาะอ่านี่นี่แง่แ่ี่แ ไปไทยได้นิคบิ่งนี่ทุกคนเห็นวะไปไทยบรรยากาศบอว่าเอาในรถบอะอลงลงไปไทยก็ได้อลงไปม่ไป่ายนอนได้ๆี่ีทุนเห็นว่นี่ใครอยักเห็นแบบบินใกล้อะลากสองสิบห้ก็ก็คืออยู่ในเซโนออกมาจากเซโนนี่แหละทุกคนจะแย่ๆง่เลยโอ้ อ๋บอกออุ้ยนี่นี่คัะคานิกามีคันนก้กมีนี่คันนก้รมีทุกคนอันนี้จะเป็นแบบรถเมียรถเมรถเมียค่ะรถเมแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นแบบสงการขอเจ้าดูสงการเนาะมันก็อาจจะบ่กค่อยคืนประเดี๋ยวไม่อ่งั้นอาจจะค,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 คืนกว่านี้นะเนี่ย <laughs> แต่รถคัน้แบบคือแบบคือแบบว่าแย่หลายแหง <laughs> ดู ตแต่ว่าอันยูเซโนมันก็นจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนี่แต่การนะก็บอกเคยไปคือกันเนาะนี่โอ้ปิงไก,ก่เพื่อนเพื่อตะกินแห่มาทุกคนก็จนะแซ่บเนาะเบ้างนี่ปิงไก่แล้วก็จะมีแบบซีนหมูข้าเจ้าเนาะโอ้ปิงแบบสดๆแบบนี้เลยเด้อโอ้เพื่อตะแซ่บเดี๋ยวต้องสื่อแล้วแหละเนี่ยเนี่ยมาแล้ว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  เงียย้ยเง่้ยเลยเงี้ยเงี้ยเลยทุกคนนี่แต่โบ้เง่เฮานะเห็นเขาไ่ายกินบโบ้เงีเฮาโบ้ไข่เฮาบ้เหรอยากซื้อได้หนิเอหแต่รถคันนี้แบบว่ารวยแง่กันว่าโอ้แอร์อัดอ๋อนี่คือโซนบุรีไปสวัสดิเขตโอ้คุณคุณ เดี๋ยวเขาจะตามไปรถขนาดนี้ไปพอนเดี๋ยวเขาจะตามไปรถขนาดนี้เดี๋ยวไปปบะกันเดีนน๋ยวประกันอ่านี่ก็จะเป็นรถน่าขอดของพี่แจมไปสาร้วันบรือเปล่าโอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้บโหคล้ายมาคือกันนี่สกอตลาดอันนี้บอกคล้ายมาคือกันอ่านี่ก็จะเป็นประมาณนี้ล่าส่น แต่โบแน่ใจว่าครังงนมันมีไเนาอเพาะเจ้าใครไงแต่อันนี้ก็จะถ่ายแบบรอบๆใา้เบิ้งตลาดนี่ห,หนูหนูว่าน่าจะเป็นเพราะว่าอะไรนะเขาอยู่สงการนะก็เลยแบบบ่คยมีคนแย่หลายขนาดนั้นโอ้ไปแล้วไปแล้วแล้วทุกคนะ่เต้นนะบ่เคยเห็นขี้ขันขนด้จริงๆนะว่าแบบอะไรว่าแบาบโบเคยได้เห็นนะ่ะเคยเห็นเ่อหนึ่งมั้ย Ô tao lần ô nhẹ lại nhẹ lại nhẹ lại <laughs> <laughs> Nè à, nhẹ là nghe lời Hù tuổi nhảy mà tôi vẫn khai nhảy nghe anh bạn, Hãy subscribe Để con แต่แบบเงินกันได้ทุกคนยังบบไปทแล้วยังกรไปเทากระสิมัสตาร์งใกล้ต่ออันนี้แหละขาว่าแย่นี่แหละดีแล้วมันบดทิ้งทรงทิ้งเสียมันจะสะอาดเนาะจะแสดงว่าอยากได้บัรยากาศที่แบบว่าแย่หลายๆนั่นนะนี่เดี๋ยวจะซื้อร้านนี้แหละรู้สึกเบิรนเห็ดแบบน่ากินดีให้เบิ้ง โคตใหญ่โอ้โหอันนี้คือปิงละร้อยได้ไร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทใหญ่แบบกว้างขน,นาแต่งเลยใหญ่เอง๋ยวเราไปซิมรสชาติมันก่อนเนาะว่าแบบรสชาติมันจะเป็นแนวใดปิงไก่เซโนนี่คนทางผม สงสัยเขาอยู่สงการกันแน่ๆเลยคนเลยแบบบบไลคนเลยบบไลแบบว่าอ่าแม่ค้าไม่ว่างเออเราก็ปิ้งเองซะเลยเนาะปิ้งเองไปเลยจะลองให้แม่ค้าซับให้แบบแบ,บจะได้หอนๆเนาะทุกคนลองชิมเมืองวัลลทัศมันี่เป็นอะไรอันนี้ก็คือแบบท้าไก่ทุกคนนี่แม่เพื่อนซับให้ละ ขอล้างมือแป๊บเดี๋ยวลองชิมบิ่งลองชิมบายได้เราทุกคนเดี๋ยวจะลองชิมไหมเบิ่งกินไก่เซโนนี่อุ้ยข้าวข้าว อืมคแบบอา้าวมีเงินทอนนจำลืมใช่เด้อถ้าทุกคนเนี่ยอยากพาย่างไปบ่งไหนเขาจะาขายนะขายปิ้งไก่อุ้ยแซ่บ <laughs> ล่าสุดก็กินป่ะกิน <laughs> ไปน้ำเดือดไปน้ำละอืมอืม,มเะไอยาเง้ขาจะขาย,อาขายโอ้ไม่ขายเฟอเนาะอ้วอยากกินเฟอ,อแล้วกินเขาเปี๊ยงอ่ะ เอ้ปิ้งไก่อืมอ,อ้าวมัวจนจะตกแบบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเอ้ลืลมถามแม่เพื่อนว่าปิ้งไก่นี่เขาจะเอาไก,บาก,ก่บานบ้าหรือไก่พันไก่บานวะโอ้ยยังเต็มเอยู่ นอ๋อกิน่นแล้วอาเบ้ดแลเนะกคน่าจหลายเพเห็นเมื่อก่อนน่าจะหลายกว่านี้เพระที่มันเง่้ตาห่ะว่ะเอส่งสัยกัะใจยึดสงการเนาะอย่างเดียจะสารเนอย่าปใกลก่รองเอให้ไปดีผู้สาวอ้า กิงไก่ยังไงข้างในเนี่ยอันนี้ใส่ไก่บานบ่หรือว่าไก่พันธธุุ์์ไก่พันอ๋อใส่ไก่พันอือแม่งไก่บานนะทุนแต่ว่าเห็นอยู่อันนั้น่ะเห็นอยู่เอ่อไออย่างนะายู่เซโนตอนพ่อซื้อปีที่ไก่ปีไก่นี่เขาใส่ไก่บานได้ทุกคนเนาะใส่ไก่บานอ๋อใส่ได้เนาะแซ่บกว่านั้นนะ เขาคือระยะแป๊บขอแล้วแหละเข้าใจอ่ะอแต่เขาไปซื้อื้อได้เขาจะถ่ายคลิปซื้อๆเหมือนจันถ่ายทุกคนภูเขาจะไปยู่ทั้งปุ่นแหละข้าจะาบัมาาุ่นทัพปุ่นลาหลายมันจอดท้ารถเดซานะ รถเดินสั่นแมาอีกแล้วอาจจะเจ้าที่แย่รถเดินสั่นเลยเนี่ยเว้ยคลน์ขั้นไลายมันก็องสองการนะาเนาะมันก็สิบว่าแย่เลย,ยไปเรียกอะไรน,นะไม่เจอว่าไม่ไปแย่แล้วแหละไม่เกือบเก่บ

เอ้อข้าใจเด้อน้อง่น้นกนองันีง่ายเนาะน้องสาอีกีบน่ะบ่ีองายเนาะด้วยวันจี้ง่ายนะหลกายรกคมเอ้ยมอนี้เิอายเหมาเมือเลยเมื่อไหร่เนมีเอาเเนาะแล้วที่จ้างต้องไปวั้ใจ้อเอ่าเีเา่มือกันนะใครเา่อ ขายามนเล้่ายขาไม่เปล่บ้านจะขอเราหลุ่โอยบานัรอคุโลบ้าคนบ้านเจจประกาแม่เจ้ายูคอยเบรงบ้านได้คอยลื่นเลยบ้านจาทำเขาชื่ออะไนันงนะดนยางอนะอมโคโคโคอบายเขานี่โคใหญ่โคาะก้ามาขายอร่นะ

อ้ามาแล้วต้นถ่าย้องมาวเต้ยนถ่ายลงคลิปลงยังไงอยากลก็ดีแต่ว่าอยากลงองล้าอยากลงสองก้วชิมกับซ่ชิมกับซ่ซอุทงุกชื่อซอย้ไม่อ่ะนไม่ีใหม่เนาะต็นเต้นเต้นเลตนเป็นด ติดตามไปอยู่บ้านไหนโดยบ้านอันบ้านมกยมอยู่บ้านไหนบ้นก้กหล่อเนาะลอกหล่อรางามเนาะระงาคืดอกาดนะว้าวดผมเป็นซุปเปอร์บ้าเ่ยเานะคอันบ้าเคนไทยสีเลืองสเออพุทธกแล้วเาเก่ยวบ้าเลยข้อมู จกไน้าแม่ช่จักอ่ะเน้องบิบจักรานาะบนี้ดุไมบเตียงเราจักนเสียใจคนนึงเออเอาใครนี่ใกล้ไหม่าไรนี่นะเงกฮวเด้งมั่งเอาบนาะมดมั่งน้องกินเลยเอาก็ได้ไอ้ว่าจะไปอนี้นะ็ได้นินแบกจะไปชวงน้องไปไชกันยัง วจ้าวเจ้าขวบเลยบอเ่่เนาขอะคนลาตรงนี้ด่านดาวเลยหรมาเนาะตรงนี้แล้วโอ้ได้เป็นพวงเลยทีนี่ได้เป็นพวงเลยได้เป็นพวงเลยหเิงป็นเาวเนเชนอปนาชมีตักมีตักเสียอดนึงก็เนื้อเมกับโคจับต่างอยาเลี้ยโตกับองมันติวกับ อันสุดคลลูกก็ปัญหาจะเป็นซามซีฟเป็นหาซีฟลายเดอร์ลูกซี้เป็นแบบที่เขาซีถึงแล้วบางคนบางคนแย่แล้วถ้าคนแย่แล้วเพื่นบอกว่าเพื่นโบกายแง่อันรดไอเตียงเราเพื่นว่าเห็น่ายชปอยู่วยันสับสนเนาเพื่นว่าโอ้ยงอยากได้นะอันย่ เราไห้เราเฟื่องไปเพราะว่าไห้เลาเล่าหมดแล้วไหันนั้นนักแล้วก็อ้ายอนักแพงแพงเผื่อนนังนันอ่ะที่นี้จะยังอดดมแพงเราได้อีกหน่อยโอ้ยสบายดีสบายดีเด้อพี่น้องเด้อรอบหนึ่งมาเจอเห็นเราตัวจริงแล้วป่ะเนี่ยเอ้าแอมป์เหน่งเฮ้ยกระยาบเด้เนาะเห็นเต้นอยู่ในคลิปแม่แม่ติดตามอยู่เด้ออุ๊ยได้เลยอาจารย์ง่ายได้หน่ อารใหญ่ได้หนิแม่โอ้เปใหญ่แล้ววันนี้ด้วยนะไรีบเองว่าอาจารย์ที่ที่บาว่อันตั้งสองแม่ยางเกี่ยวกับยุทธศอ่ทั้งทีมงานไทยทั้งบดในเมนราหนิเมนเขียนไทยที่เขียนไทยแก้ไขไห้มีอะไรทีปันหายเนีจอเจอคดังเด้หน่ดังโหดังแล้วถ้าไมีเพิ่นนี่ก็ไม่มีมว่าติดข้องีนหะคือ ประสบน่อนแมนพนี้ทั้งน้องเพ่านาีไปไทยมันี้น้องเพื่นก็เลยนัดก็เตียงอ่าอ่ายากเจอเียอใจักไทยชิปน้ำอะก่อนทีไปไทยแล้วกัดบันนี่แล,ละ,ามมาะ,ะน้องเพจ่เห็นติ๊ไก่ยี่ตาดูรักษาผยาเลยบันนี่ามาบันดเชี่ยคนนี้คนเชี่ยคนี้บ่ไปต้องแขกเจ้ามาไรด้เมื่อแล้ววแล้ว อีก็มีแต่คนหู่จักนะน่ะแล้วาใบยันบุญอยางรบกวนเ้างชายคลิปนา่นน่ะตามที่พวกเรียกคาดไว้นี่เป็นเจ้าหู่จักเ่าเตียงบนได้แถวนี้เนาะเดากระเจ้าก็มีความเพียรใจในพี่น้องเพราะว่าเวลาชุมพ่อม่ายยังไงเจ้าก็เห็นว่าเขาถ่ายคลิปเนาะนี่ก็รบกวนกระเบื้องอื่นไม่กินเลกับปิดท่องมองเสียงแล้วจะจังเป็นจมากนั่นโดย จะเลยแบบมันบุได้บรรยากาศน้องเตงอนจกได้แบบคูลดังบอสก็คอยเฮ็ดคอยเฮ็ดคนหนึ่งรับแม่เลยแบบรับเปิดกระจกออกมาเลยแบบปิ้งไก่ฮุบจะลาบอสต้องแบบว่าคนไทยด้นะฮะยอมแม่จอดในรักสามิมห่าด้แม่ก็ะทศไทยเขเพิ่นจะเขียนในเด็กค้าคักงแบบนั้นับพี่น้องเว้จะทีน้องกั้นทวงอยู่อย่าลืมให้กิฟตอันพี่ไก่เซโนให้เบิร์ดในเด้อพี่แกเซโนให้เบิร์เด้อเชโนเป็นอะไรนะจ๊ะเชโนมันเป็นเจ้าเคนโบนีนะส่วน คือตะกี้อีกแล้วเอ้าเป็นพวกรักษาเนี่ป็นเป็นเป็นหลอกไม่เป็นหลอกขา่หลอกมันแล้วเนาะหลอกมันแล้วเป็นเี่ยม่จะเงาวไปแล้วกับใครจะกินแบบห้างใดก็เข้าไปอะไรมันมีโต๊ะมีตังนั่งตุ้มไม่ต่ำไม่ยังพู้อ่ำแดงมัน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 เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะยรุ่นเบรกยืงยืงยังรักษาเยอะนี่เนาะเมันยังแบกขายเยอะได้พี่น้องเลยมากับ บขได้สอดเด็ดบ่าะได้ให้เบิดเงินมีทีดีอยู่มีทีดีไปแม่ค่ะเมาค่ะแม่ข้าชงใจแม่ข้าเบอร์นี้ครับบลไรเขาจะเจ้ามาน่ะอาหาบางอาหารใช่เนาะเฮ้ยอันไอ้ย่าขาวมีแป๊บนึงไอ้ที่ต่างน้องโดนหรือเปล่าโดนแล้วโดนแล้วเขาเห็นด้วยทางไหนไอ้เห็นด้วยทางไหนไอ้เห็นแรกๆก็เห็นน้ำเบาเตียงแล้วก็บคอยกระเบิงเจ้าคือกันตอนเจ้า อันวงวอกวงเวียนตอนกลับมาบ้านเบิ่งไเลยโดยโดยเป็นเอฟซีโยเป็เซโยเห็นตัวจริงเลยเล็กๆเลกๆว่าโอ้สาวบ้านนี่งามเนาะว่ะเลยเห็นตัวจริงว่าแบบนี้เห็นตัวจริงกอนฮะเพราวันนี้เห็นตัวจริงแล้ววันนี้ตัวจริงแล้วไปต่ยานาะงามงามงาม ทกคนสหรับคี่นี้ก็จบที่เท่านี้แล้วทุกคนนะถ้าแต่งงานเียอะไรเด้อแล้วก็แต่งหน้าที่ราน้องมาเบิกบรรยากาศันนเทาคนสำหรับที่นี้ก็เดี๋ยวแต่งก็จะไปด้านบาเตียงเพจิภาไปส่งทุกคนเนาะฝากกันเลยก็ใช้พัสดุทาร์กไปเลยใส่ในการังืต่อไปของแต่งในเด้อวดี